สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมน็อตเคนนะ และนี่คือ The Sims 4 นะครับ เอาละจากครั้งก่อนนะครับที่เราเล่นอาชีพทางด้านความบันเทิงจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มอาชีพใหม่นะครับ อาชีพที่ 5 กันนะ ก่อนอื่นเลยก็ ต้องลาออกจากงานก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ ซิมของเราลาออกจากงานกันครับ เรียบร้อย ซิเวอร์ลาออกจากงานสิ
Bethate Shamagra.
แมรี่ลาออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอซิเวอร์แป๊บนึงนะครับ ซิเวอร์ก็เอาลาออกเรียบร้อย จากนั้นก็ เลือกที่หน้าต่างการทำงานได้เลยครับ กดเข้าร่วมงานได้เลยนะครับ เอาละ อาชีพที่เราจะมาเล่นต่อไปนะครับเอาเป็น อันนี้แล้วกันนักเขียนแล้วกันนะครับ อาชีพนักเขียนนะครับ ไปลุยกัน ก็ได้ค่าแรง 27 ซิมโมต่อชั่วโมงนะ ทำงาน เท่าไหร่เนี่ย 11 โมงหรือเปล่า 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ อาทิตย์จันทร์ พุธศุกร์หยุด 3 วันนะอังคารพฤหัสเสาร์นะ ไปลุยกัน เดี๋ยวไปดูหน้าต่างการทำงานอีกทีนะครับ ของซีเวอร์ก็เช่นกันนะครับ อาชีพนักเขียนนะ เดี๋ยวขอดูหน้าต่างการทำงานนะครับทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยนักเขียนนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น ตำแหน่งที่1นะครับนักเขียนนะ27 ซิมโมต่อชั่วโมงนะ วันหยุดลาพักร้อนเริ่มต้นที่ 3 วันนะครับ งานจะเริ่มในอีก 2 วันนะครับ อ๋อเขาหยุดให้เราอยู่นะ ค่อยเริ่มนะ เพราะจริงๆวันนี้มันตรงกับวันอาทิตย์นะ เอาละเอาดีเหมือนกัน ทำงาน 11 โมงนะครับ ถึง 5 โมงเย็นนะ อาทิตย์จันทร์พุธศุกร์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ หยุด 3 วันเลยนะ โอ้โห หยุดเยอะเหมือนกันนะ ทำงานไม่ได้ต่อเนื่องด้วย หลอดประสิทธิภาพนะครับ เริ่มต้นใหม่ที่ปานกลางนะ ทำงานแต่ก็ขั้นแรกๆน่าจะวัน 2 วันก็น่า 2-3 วันก็น่าจะเลื่อนขั้นแล้วล่ะครับ งานประจำวันนะครับ เป็น อ่านหนังสือนะ โอเค อ๋อ เรามีเนี่ยพอดีเลยครับ ชั้นหนังสือนะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีชั้นหนังสือก็สามารถซื้อได้ใน ห้อง นี่เป็นห้องทำงานไหมอันนี้นะครับ ชั้นวางหนังสือนะครับ ซื้อมา อ่านแบบเล็กขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้นะ ไม่ก็ซื้อหนังสือเพิ่มเติมก็ได้นะครับ มันน่าจะมี ให้เลือกในนี้เอาในมันมีให้เลือกเลยนะครับ ซื้อหนังสือเพิ่มเติมได้ด้วย ตอนนี้มันก็จะมีบอกนะครับจำนวนที่มีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยซื้อแล้วกัน ไหนๆก็เป็นการอ่านหนังสือนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปณิธานหน่อยนะครับ มันแช่อยู่ตรง ผู้มีงานศิลปะ15ชิ้นมาสักพักแล้ว ขอเลือกใหม่นะ ผมเหมือนผมเห็น แวบๆนะว่าอันนี้หรือเปล่านะ นักเรียนแซน นี่ไงอ่านหนังสือ3เล่มแล้วก็มีพวกทักษะต่างๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาทำ ซิมทุกศาสตร์นะครับโอเคไป เปลี่ยนมาก็ได้ละตรรกะขั้นที่3เรามีแล้วนะครับ เดี๋ยวซิลเวอร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกลับมาซิมทุกศาสตร์เหมือนกันนะครับ เอาละไหนจะอ่านหนังสือแล้วก็ เงื่อนไขของมันก็คืออ่านหนังสือจบ3เล่มนะมาอ่านหนังสือกันหน่อย ทีนี้เราก็เริ่มต้นด้วยกันตอนนี้เรารีโหลดเรียบร้อยนะ เริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือเลยครับ อ่านอะไรบางอย่างนะครับไป เดินไปหยิบหนังสือมาอ่านซะ เปลี่ยนชุดการทำงานก็เป็นชุดขาวฟอร์ม เริ่มต้นเหมือนเดิมนะ ส่วนตอนนี้ก็ เริ่มต้นการอ่านหนังสือเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเวลานอนนี่อาจจะต้องปรับหน่อยนะ เพราะว่านี่ครับแมรี่ง่วงแล้ว แมรี่เคยนอนตอนตี 2ตลอดเลยนะ เอาละ เดี๋ยว อ่านเสร็จก็จะต้องนอนเลยเดี๋ยว ตั้งค่าไว้ให้นอนเลยนะครับซิลเวอร์เหมือนกันนะ แต่มีเวลาหยุดน่าจะเปลี่ยนเวลานอนได้ครับตอนนี้ 75% แล้วครับในการอ่าน จะอ่านโอ้เรียบร้อยครับ อ่านเร็วจังเลยจบแล้วเหรออ๋อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ซิลเวอร์ก็อ่านจบแล้ว เดี๋ยวนะอ๋อ ไม่เป็นไรนอนเลยก็ได้ แต่ของแมรี่ยังอ่าน ของแมรี่ นอนเลยก็ได้ <laughs> เอาครับพักผ่อนกัน ของแมรี่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะซิลเวอร์ ยังไม่เสร็จนะอาจจะต้องอ่านอีกเล่มนะครับ เอาตื่นก่อน ทำอาหารก่อนเลยแล้วกัน อ๋อยังน่าจะยังไม่ต้องทำนะ งั้น เข้าห้องน้ำ อาบน้ำให้เรียบร้อย ผมย้ายพวกถ้วยรางวัลมารวมกันตรงหน้าบาร์นะครับแมรี่ตื่นละ ใช้ อาบน้ำให้เรียบร้อย อ้าวของพังใครซ่อมเนี่ยตาใครละแมรี่6ซิลเวอร์ครับไป ซ่อมซะ ก็เก็บกวาดของตัวเองด้วย แล้วก็มาอ่านหนังสือต่อนะครับ จริงๆมันเหลือแค่ 25% เอง ออกไปว่าบางเล่มมันอาจจะไม่ได้ยาวมากนะโอเคเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับไหนๆอ่านแล้วก็ อ่านทำอันนี้ไปเลยนะ ปณิธานไปเลยนะ แมรี่ก็อ่านเพิ่ม ให้มันสุ่มเลยนะครับ อะไรบางอย่างนะ หรือจะเลือกเอาก็ได้นะครับ ถ้าเลือกเอาก็เลือกที่ อ่านหนังสือนะ แล้วก็เลือกหนังสือตามนี้เลยนะครับ มีไม่เยอะมากเนาะ แต่อ่านวนก็น่าจะได้นะผมว่า <laughs> อ่านไป ยังมีเวลาวันหยุดนะครับ ยังไม่เริ่มต้นการทำงานเลยนะ
Watching
ปณิธานก็ไม่น่าจะยากมากนะ เพราะเรามีทักษะอยู่แล้ว
Bomzoy.
เอาละโหซิลเวอร์อ่านเล่มที่2เสร็จแล้วครับ ไปอ่านเล่มที่3ต่อ ส่วนแมรี่เป็นไง แมรี่ก็กำลังจะอ่านเสร็จนะครับ เป็นที่วางหนังสือหมดเลยที่นี่ <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน อ่านเล่มที่3ครับ โอ้เวลาในการทำงานเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อีก 22 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราก็ หากิจกรรมสักอย่างทำก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้อ่านหนังสือให้เสร็จก่อนแล้วกัน ไป โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เป็นนิทานสำเร็จ เก็บกวาดหนังสือสิ โอ้โหบรรลุ เอาละ เดี๋ยวขอดูปณิธานหน่อยนะครับ โอ้โหเสร็จหมดเลย เอาละครับ แปลว่าผมมีครบทุกอย่างนะเนี่ย แค่อ่านหนังสือครบ อ๋อ ที่2มันตรรกะ3ใช่ไหม อันที่ขั้นที่2ก็กลายเป็นผู้ใหญ่ อ๋อ เราอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวนะ ทักษะ4อย่างถึงระดับ4นะครับ เราก็มีหมดแล้วนะครับ ทักษะเราเยอะมากเลย อาชีพใดๆระดับ5 แค่1อาชีพนะครับ ถึงขั้นที่5ก็ได้นะครับ โอเคนี่เราก็มีแล้ว ทักษะ5อย่างถึงระดับ5นะครับ โอ้โห ทักษะเรามีเยอะมากเลย เอาละ ถึงระดับ3ในอาชีพใดๆ2อาชีพนะครับ แค่ระดับ3ใน2อาชีพนะ ส่วนสุดท้ายก็6ทักษะ ถึงอย่างระดับ8โอ้โห เราถึงระดับ10นะครับ เอาละ แล้วก็ ถึงระดับ3ในอาชีพใดๆ3อย่างนะ 3อาชีพเลยนะ โอเค เอาแปลว่าเราปลดล็อกแล้วนะเนี่ย เร็วจังแฮะ <laughs> พอจะปลดล็อกก็ ตอนนี้เราซิมของเราได้นิสัยอุปนิสัยเพิ่มนะครับ เป็นรางวัลมีความเป็นครูนะครับ ซิมมีความเป็นครูจะสามารถเขียนคู่มืออันเป็นประโยชน์เกี่ยวกับทักษะต่างๆที่พวกเขาเชี่ยวชาญได้ เอาละ ถ้างั้น <laughs> เปลี่ยนกลับไป อันนี้เลย ผู้ดีมีคฤหาสน์ <laughs> อันเดิมก่อนแล้วกัน ไหนๆมันก็เสร็จแล้วนะ <laughs> ไหนดูตัว Y นะครับ ตัว Y มันจะเป็นพวกนิสัยต่างๆนะครับนี่ครับ มีความเป็นครูเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ตอนแรกเราก็มีอุปนิสัยหลักแหลมเพิ่มนะครับ ทำอะไรดี เพิ่ม สังคมหน่อยไหม หลอดสังคมต่ำ
Webs Nabara, Clonkus,
แมรี่ก็เหมือนกันนะครับเรียบร้อย
Muska,
เก็บกวาดนะเก็บกวาดหนังสือหน่อย ของแมรี่ก็โอ้เสร็จทุกอย่างเหมือนกันนะครับโอ้ไม่ได้เห็นช็อต คลิกมาไม่ทันนะของแมรี่ก็กลับไปเป็น ผู้ดีมีคฤหาสน์เหมือนกันนะ เก็บกวาดนะเก็บกวาดนะ เก็บเข้าที่ให้หมดเลย จะได้เป็นระเบียบ เสร็จเร็วดีฮะ <laughs> เนาะอย่างว่าทักษะเรามีเนี่ยครับเต็ม10หมดเลยยกเว้นงานช่างนะ อาชีพเราก็ผ่านมา นี่ก็อาชีพที่5นะ ไหนคุยกันหน่อยสิ ไม่ได้พูดคุยกันตั้งนาน ชมกันแต่ไกล เป็นไงบ้างช่วงนี้ไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่เป็นนักแสดง ถึงจะอยู่บ้านเดียวกันจะได้เพิ่มหลอดสังคมนะครับ
Storm.
แล้วก็ นี่ครับเพิ่มหลอดความสนิทหน่อยนะ
Down say Bruhana.
ตั้งแต่เป็นนักแสดงไม่ได้คุยกันเลยนะ <laughs> จริงๆนะ
Wabu.
จริงๆแหละ พอไมค์วิเศษนี่นะเพิ่มหลอดสังคมนะ <laughs> การคุยกันก็เลยไม่จำเป็นนะ เดี๋ยวมาดูกันครับอีก18ชั่วโมงในการทำงานนะ
Essenoi.
เดี๋ยวให้คุยกันพักผ่อนยาวๆเลยแล้วกัน
Michi Park Was.
ของตกแต่งไม่ใช่ของตกแต่งเนี่ยของตกแต่งมันอยู่ในพวกในห้องนะ แต่พวกของเพิ่มทักษะนี่ก็เยอะมากเลยนะครับตอนนี้ ผมก็พยายามเอามาเรียงๆกันนะให้มีพื้นที่นะครับเดี๋ยวอนาคตต่อไปไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันครับมาลุยกัน
Benib Nissa. Subal Gown. Nisoda Sabarano? Nabara Watani.
เอาละ เต็มยัง <laughs> เราความสัมพันธ์ก็ได้เต็มนะครับเพื่อนที่ดีต่อกัน
Pandoli.
15 ชั่วโมงนะครับ
Sabuna. Arb.
เดี๋ยวน่าจะต้องทานอาหารละ ครึ่งหลอดครับ ไป ซิลเวอร์ไปก่อนแล้วกัน ส่วนแมรี่ก็ ไปด้วย หยิบอาหารมากินซะ โอ้ โอ้ได้เงินผลตอบแทนนะของซิลเวอร์นะครับ 100,000 ประจำสัปดาห์ เก็บกวาดด้วย ทำอะไรต่อดี เล่นเกมแล้วกัน <laughs> ว่างเหลือเกินครับไม่รู้จะทำอะไรนะ <laughs> มีแต่รอไปทำงานนะครับ แมรี่ก็มาคุย ชมเชยเรื่องเครื่องแต่งกายแหละ พูดคุยกันมากขึ้น โอเคครับ13 ชั่วโมงก่อนการทำงานนะหลอดก็พอดีพอดีนะ ก็ น่าจะพักผ่อนพอดีตื่น เดี๋ยวจะนอนชั่วโมงที่9แล้วกันฮะ พอย้ายไอ้ตัวนี้มาฝั่งนี้ก็ พอได้มีอะไรขยับในห้องเหมือนกันนะ ตอนแรกมันอยู่ฝั่งโต๊ะทำงานผมมองไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> จะเอาไปไว้ในห้องนอนก็อาจจะแปลกๆนะแต่ก็ ดีกว่า เพราะเราใช้มุมกล้องนี้มาถึงไม่ต้องหมุนมุมกล้องเยอะนะครับ
Fancy Gularga
จะได้เห็นอะไรง่ายๆหน่อย
Arb
เน้นใช้งานชัวร์ๆ
Wabarani Zin Gana Kabane Nivar Irgazet Ross Bessanoi
10 ชั่วโมง นอนชั่วโมง
Takoi Lim
ที่9ครับ
Chonga
Turapinar?
วันแรกของการทำงานดูซิจะเป็นยังไง พูดคุย
Banumi
เหงาเหมือนกันเนี่ย ไม่ได้คุยกันนาน <laughs> คุยกันเต็มที่เลย เอาละ มาลุ้นกันนะครับ ว่าการทำงาน ของขั้นแรกเนี่ยจะได้อะไรกัน เดี๋ยวใครตื่นก่อนให้ทำอาหารนะ โอ้โห ตื่นพร้อมกันเลย โอเค เก็บของเน่าเสียซะ ซิลเวอร์หน่อยแล้วกัน ช่วงหลังแมรี่ทำงาน ก่อนก็เลย ตื่นก่อนทำความสะอาด ไม่ใช่ทำความสะอาดสิ ทำอาหารก่อนตลอดเลยนะ เฮ้ย ล้าง ซิงค์ทำความสะอาดหน่อยสิ ไป เก็บเข้าที่ แล้วหยิบของมากินได้
Justine
ส่วนฝั่งนี้ก็ อาบน้ำให้เรียบร้อยซะ เช็ดถูหน่อย พูดคุยกัน อีกหน่อยแล้วกันฮะ มันว่างเหลือเกิน ถือว่าวัน แรกของการทำงานใหม่จะเป็นยังไงบ้าง ใช่ ฉันว่ามันต้องดีแน่ๆเลย <laughs> ไอคอนสัญลักษณ์การนักเขียนก็เป็นปากกาเลยนะ ง่ายๆ เอาละฮะ ทำงานกันครับ ไป เป็นความเร็ว เอาละ โอ้ บินมาแล้วครับ 3,000 อ๋อ รวมทั้งหมดเป็น 4,030 นะครับ เอาละ มา เดี๋ยวคนหนึ่งจ่ายบิลอีกคนหนึ่งแวะ เข้าห้องน้ำทานอาหารซะ ซิลเวอร์จ่ายบิลเสร็จแล้วไป หยิบอาหารมากินได้นะครับ โอ้โห เราประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นดีเยี่ยมนะครับ แค่ทำงานอีกวันหนึ่งก็ขึ้นแน่นอนนะครับ เลื่อนขั้นแน่นอน เดี๋ยวเราทานอาหารกับ เข้าห้องน้ำเสร็จ เอ้า ของพัง แล้วก็เดี๋ยวไปอ่านหนังสือกันนะครับ เป็นนักเขียนก็ต้องเก็บข้อมูลก่อนนะ ซ่อมก่อนดิ เก็บกวาดซะ ถูสักหน่อยก็ได้ครับ แมรี่ ไม่สนุกเลยเหรอ อ๋อไม่เป็นไร อ่านหนังสือก็ได้มันจะช่วยเพิ่มความสนุกนิดนึงนะเดี๋ยวถ้ายังไม่สนุกอีกเดี๋ยว ค่อยไปเล่นเกมคลายเครียดนะนี่ครับ พออ่านหนังสือมันจะบวกความสนุกนะ เป็นกิจกรรมเหมือนกันนะเอาละ สงสัยคุยมากไม่สนุกเท่าไหร่ <laughs> ต้องทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ตอนนี้ 25% นะครับในงานประจำวันนะ เอาละแมรี่เริ่มอ่านก่อนนะน่าจะเสร็จก่อน ดู เดี๋ยวต้องดูนะว่าเล่มนี้จะ อ่านครบเสร็จสมบูรณ์เลยหรือเปล่านะ ไม่จบนะครับเอางั้นเอาไปเก็บ เข้าที่แล้วก็เอาอะไรมาอ่านอีกเพิ่มอีกเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งมันจะตกประมาณ 75% จริงๆด้วยเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เลยนะ แต่ของซิลเวอร์เสร็จครับ เครียดเหรองั้นไป เล่นเกมคลายเครียดซะ อ้าวยังไม่ได้เข้าน้ำนี่เอาไปเข้าน้ำก่อน ลืมเลย ลืมว่ากลับมาจาก ที่ทำงานเมื่อกี้เราแค่กินข้าวเฉยนะ เอาละเรียบร้อย แมรี่ยัง อ่านหนังสือน่าจะครบแล้วมั้งครบแล้วฮะ ไปเก็บกวาดเข้าที่ เพิ่มหลอดสังคมตรงนี้แล้วกันจะได้เพิ่มความสนุกด้วยนะเอามันก็เต็มแล้วนี่
Tarango Yum.
งั้นมาคุยกันดีกว่า
Zerpa Nooch Sika.
คุยกันดีกว่าคุยกันดีกว่า คุยกันเพิ่มหลอดสังคมเอา มีวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับวันอาทิตย์เว้นวันหนึ่งนะแล้วก็วันพุธ ทำงานนะ เดี๋ยวเรานอนประมาณกี่โมงดีเนี่ย
Ina Wumple. Wadi Bay.
สักตี 2ไหม กะไม่ถูกเลยฮะ
Essenoi.
<laughs> เดี๋ยวให้ รอเป็นสีแดงก่อนแล้วกันนะครับ
Bane.
เราค่อยเข้านอนนะ
Shabab Density.
นั่งคุยกันนี่แหละ
Pondle. Bruha.
แค่วันเดียวอ๋อเรียบร้อยครับอ๋อตี 2นะ เอาละ งั้นพักผ่อนได้ ไปพักผ่อน โอเคครับเวลาในการพักผ่อนเราจะเป็นตี 2นะ 2 AM นะ เอาละ น่าจะตื่นพร้อมกันเลยนะคิดว่า อ้าวจริงๆด้วย คนหนึ่งไป หยิบอาหารซะอีกคนหนึ่งก็อาบน้ำ ให้เรียบร้อย แล้วก็หยิบอาหารด้วย เอา อาบน้ำซะ แล้วก็มาซ่อม แล้วก็ใช้เลย เดี๋ยวแมรี่ก็ เอาจานเข้ามาวางทำไมเนี่ย ใช้ซะให้เรียบร้อย อ่ะ แมรี่ไม่ค่อยสนุกเลยไปเล่นเกมแล้วกัน ส่วนซิลเวอร์ก็ ยืนคุยไม้นี่แหละ <laughs> สิ่งที่ดีที่สุด เอาละครับเวลาวันหยุด1วันเต็มๆนะครับ ทักษะเราเพิ่มเยอะเลยนะจน จริงๆผมเดานะคิดว่ามันเป็นนักเขียนยังไม่ต้องใช้ทักษะอันนี้แน่นอนเลยครับ ไหนล่ะนักเขียนเนี่ยการเขียน รูปปากกาเดียวกันเลยนะ สีม่วง แต่ของเราก็ตอนนั้นเราว่างเราก็ ฝึกการเขียนซะเต็มแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าใช่หรือเปล่านะ ว่าเป็นทักษะที่เราต้องการในอาชีพนี้หรือเปล่านะครับ เอาละครับ24 ชั่วโมงก่อนการทำงานนะครับ
Snibara.
เอาละเริ่มนับละ ไปเราเวลาไป เดี๋ยวดูว่าต้องฝึกอะไรบ้างนะ วันหยุดยาวๆอย่างนี้ ถ้าเกิดมันใช้ แต่มันก็งานประจำวันมันยังแค่อ่านหนังสือนะถ้าอนาคต เอาเพื่อนเสร็จแล้วเหรอ
Flarbin Carbone.
เปลี่ยนกันก็ได้อะ แมรี่มาลุกขึ้นมาก่อน
Muska, Muska. Chelna Bove.
เดี๋ยวซิลเวอร์มา เล่นคอมมั่ง
Forbukani Zepata.
แมรี่เพิ่มหลอดสังคม ไมโครโฟนก่อนแล้วกัน
Queva Fuiza Chispana Mals Tafuna Ornovakar Blarn Tarango Bonsanizo Tafuna Bull
อนาคตถ้าเกิด มันได้เขียนพิมพ์ได้เลยเรา อาจจะต้อง ซื้อคอมพิวเตอร์เพิ่มนะเนี่ย
Branko Bonsanizo Varodi Muma Tafuna Bonsanizo Ornovakar
แต่มันก็น่าจะเปลี่ยนกันใช้ได้นะผมคิดว่า
Bonsanizo Mals Branko Woonie Blarn Branko Pauju China Tarango Tafuna Tarango Ornova Tarango Chispana Tafuna Bull Tafuna Barangi Ornovakar Bonsanizo Chispana Pauju China
เดี๋ยวมาดูกันฮะ ตอนนี้ก็อ่าน หนังสือก็โชคดีหน่อย แล้วก็ มีชั้นวาง หนังสือสวยๆนะครับ ชิลเหมือนกันนะอาชีพนี้นักเขียน
Bonsanizo Vombo John Malspe Tarango Ornovakar Darfo Mobsy Witini
มาถึงเริ่มต้นก็วันหยุด3วันเลย ถ้าอนาคต
Blarn Fabu Tafuna Branko Bonsanizo Blarn Fabu Chispana Varodi Mu Tafuna Bull Chispana Fuiza Varodi Muma Blarn Fabu Chispana Malspec Tafuna Pauju China Wibbit Tarango Blarn
ขั้นสูงๆนี้ทำงาน2 วันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันฮะ 18 ชั่วโมงก่อนการทำงาน เอาละ อาจจะต้องพักทานอาหาร
Vombo John Ornovakar Bonsanizo Branko Woonie Blarn Barangi Varodi Muma Branko Bujingo Blarn Bonsanizo Vombo John Chispana Tafuna Bull Malspec Tarango Ornova Fuiza Tafuna Branko Malspec Ornovakar Chispana Malspec Tafuna Malspec
ตอนช่วงชั่วโมง ที่ 15แล้วกันนะ ไปพักเลยแล้วกัน
Bud Tafuna Bell
เข้าน้ำซะชั่วโมงที่ 16ก็ไม่เป็นไรเหนื่อยกันนิดหน่อยนะครับ
Witini Jam Malspec Blarn
ถือว่าได้พัก
Agana Baldroga Varobi Muma
แมรี่ด้วย
Vombo Jongi
หยิบของมากินซะ
Fumu Watsupanka.
เอาละเก็บกวาดด้วย เริ่มสังคมซะ
Muska.
พูดคุยกันหน่อยดีกว่า
Doba.
เข้าสังคมหน่อยเข้าสังคมหน่อย
Solarga. Nugum. Nisa Wabarani Washa. Shilo Panive Ba. Snibara
เอาละ โดนวันหยุดนะถ้าเกิดทำงานตั้งแต่วันอาทิตย์ทำงานต่อกันวันจันทร์ก็น่าจะเลื่อนขั้นแล้วเนี่ย โดนวันหยุดขั้นฮะ
Pig. Puma.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะนอนนะ กินนาฬิกาออตีสองเนาะ ใช่ใช่ เดี๋ยวถ้านอนเร็วกลัวเวลาการพักมันจะเคลื่อนนะครับ
Wabarani.
เดี๋ยวนอนให้
Kaba. Red.
ตรงช่วงเวลาดีกว่า
Phinia Pay. Barizi. Hexanoy.
อย่างนี้ก็เพิ่มสังคมไปเรื่อยๆ <laughs> นั่งคุยกันมากขึ้น
Yethruya. Yat. Fumo. Vena Gar. Uba and
คุยกันมากหน่อย สนิทจะได้สนิทกันมากๆ
Fiddle. Trincha. Zana Hoy. Grinoi. Shaubo. Chai. Wabu.
เอาละ ตีสองแล้วพักผ่อนได้ ไปนอน สู้กับการงานพวกนี้ โอ้โห มันคงเป็นเลขหุ้นเลยเนาะสีเขียวสีแดงขึ้นลง เอาละ โอเคพร้อมกันเลยนะ3 ชั่วโมงก่อนการทำงานนะครับ อ่ะเวลาดีนะอาหารหมดพอดี อ่ะซิเวอร์ทำอาหารซะ ส่วนแมรี่ก็อาบน้ำเข้าน้ำรอ เดี๋ยวรออาหารเสร็จนะครับ ผัดผัดคนๆหยิบมา เก็บเข้าที่ก่อนแล้วกัน แล้วก็หยิบมากินจานหนึ่ง เอาละส่วนซิเวอร์ก็อาบน้ำเข้าน้ำซะ แมรี่ก็มา เพิ่มหลอดความสนุกหน่อยแล้วกันนะดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ <laughs> ยืนคุยมากก็ไม่มีความสุขนะ
Weeza. Bonsanizo.
งั้นเราไป
Yumba Fumachu.
เล่นเกมดีกว่า
Web. Tispana Hogan.
อีก1 ชั่วโมงนะครับก่อนการทำงานนะ
Blarn Faboon Zombo.
เอาละ
Darfo Mox.
เตรียมตัวไปทำงานกัน
Tarango. Tispana Warnovakar. Tafuna. Blarn Faboon. Tuni Jao. Bujingo.
มาดูกันนะว่าเราจะเลื่อนขั้น
Malspec. Warnovakar. Barangi. Bonsanizo. Tarango.
แล้วมีอะไรไหมอ่ะไป
Malspec. Queba Clone.
ทำงานได้ทั้งสองคน
Nurse.
ไป เอาละครับ เอาละตอนนี้รอประสิทธิภาพของแมรี่นะครับเต็มเรียบร้อยนะ ของซิเวอร์ก็เต็มด้วยนะครับ แปลว่าเลื่อนขั้นแน่นอนนะครับทั้งสองคน อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เอาละกลับมาแล้ว อ่ะไหนขอดูตำแหน่งหน่อยสิ ตอนนี้นะครับทั้งสองคนได้เลื่อนตำแหน่งเป็น นักเขียนบล็อกนะ เป็นนักเขียนแล้วนะตอนนี้ ได้ค่าแรงเพิ่มนะครับอีก8ซิมมูนะเป็น35ซิมมูต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ แล้วก็ได้โบนัสนะครับ407ซิมมูนะครับ แล้วก็เครื่องประมวลผล อะไรเนี่ยมิลตันล่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวมาดูหน้าต่างการทำงานข้างล่างนะตอนนี้ก็ตำแหน่งก็เปลี่ยนมาแล้วครับกลายเป็นนักเขียนบล็อกนะ เอาละได้35ซิมมูนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ วันเวลาในการทำงานน่าจะเท่าเดิมนะครับทำงาน 11 โมง เลิก5 โมงเย็นนะ วันเหมือนเดิมเลยครับ อาทิตย์จันทร์พุธศุกร์นะครับหยุดอังคารพฤหัสเสาร์นะ3วัน เราประสิทธิภาพเริ่มต้นใหม่นะครับที่ปานกลางนะมีตอนนี้มีทักษะที่เพิ่มขึ้นมาแล้วครับขั้นที่2ก็เป็น ทักษะนักเขียนนะครับระดับที่2นะตอนนี้ก็ติ๊กถูกเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรา ฝึกไว้ <laughs> ไม่มีอะไรทำก็เลยฝึกไว้แล้วนะครับโอเค งานประจำวันยังเหมือนเดิมนะครับก็เป็นการอ่านหนังสือนะ เอาละ เดี๋ยวไปดูกด F2 ครับไปที่กล่องนะ เอาละดูเครื่องประมวลผลกันนะครับนี่คือเครื่องประมวลผลนะอ๋อมันเป็นคอมเลยฮะ เครื่องประมวล ผลคำ มิลตันนะ เอาละมี บวกความสนุกบวก5นะครับ อัตราการใช้ไฟ3นะครับความน่าเชื่อถือ5นะ ตกแต่งสร้างแรงบันดาลใจ2นะครับที่เหลือก็เป็นทักษะนะครับการเล่นวิดีโอเกม เขียนโปรแกรม เล่นตลกแล้วก็นักเขียนนะ เดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้นี่แหละครับโต๊ะข้างๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีกี่สีนะ เอาละอ๋อมี3สีมาตรฐานนะครับ ก็จะมี สีออก น้ำเงินน้ำเงินโทนฟ้านะสลับกับดำนะครับ อีกหนึ่งก็โทนเหลืองนะ แล้วก็เป็นเครื่องสีดำไปเลยนะครับ แน่นอนครับเราต้องเอาโทนสว่างนะครับสีขาวสีอะไรดีออกโทนฟ้าก็เข้ากับโต๊ะดีนะแต่นี่ก็ ออกโทนเหลืองก็สว่างอีกแบบนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันฮะ โทนเหลืองนี่แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะขาย เครื่องนึงเก็บไว้เครื่องนึงเหมือนเดิมนะเพราะมันซ้ำกันนะ นี่ไงเราไม่ต้องซื้อคอมใหม่ละเรามีคอม2เครื่องละเอาละ ดีดีดี ได้อุปกรณ์ เพิ่มแล้ว โอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับของ อาชีพนักเขียนขั้นที่1นะครับ เอาละครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Aflin Wadida.
Uh-huh.
Oh.